ความต้องการที่จะอยากทำความดี อยากจะแชร์เรื่องราวดีๆ อยากจะมีสังคมในการที่จะทำเรื่องราวดีๆหรือว่ารวมตัวกันต่อต้านคอร์รัปชัน แต่เราไม่มีพื้นที่ เราไม่มีสังคม เราไม่มีเครือข่ายที่อยากจะทำอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง เราจึงเห็นว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มีอยู่ในมหาลัยของเรา เราจึงนำจุดนี้มาเปลี่ยนเป็นโอกาส โดยการที่เราต้องการที่จะมอบโอกาสดีๆให้กับตัวนักศึกษาที่อยากจะคิดดีทำดีเหมือนพวกเราที่อยู่ในห้องนี้ในวันนี้ เราจึงสร้างร้านหนึ่งขึ้นมาภายใต้ชื่อว่า Terminal Cafe ธุรกิจของเราเป็นร้านกาแฟที่มีวิสัยทัศน์ที่ว่า Stand and Change คือลุกและทำมันซะ จุดยืนที่แน่วแน่สู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ภายในร้านของเราจะมีการจัดตกแต่งร้านที่เป็นธีมของชานชาลาขนส่ง เพื่อที่จะให้เกิดความดึงดูด เพราะร้านกาแฟทั่วไป ถ้าเป็นร้านกาแฟเฉยๆเนี่ยก็จะไม่มีใครสนใจ แต่ถ้าเรามีรูปแบบการตกแต่งที่แปลกตา ก็อาจจะทำให้คนต้องการจะมาร้านของเราได้ ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่าชานชาลาที่จะส่งการคอร์รัปชันออกไป และนำความสุขกลับมาสู่ชุมชนมขของเรานั่นเอง โดย positioning ของเราวางไว้ว่าเราจะเป็นร้านของชาวสีอิฐทำเพื่อชาวสีอิฐ คือเราจะเป็นร้านที่จัดตั้งขึ้นเพื่อหารายได้หลักจากการจำหน่ายกาแฟ และมีรายได้อื่นๆจากสินค้าภายในร้านอีกมากมายนะคะ โดยผลกำไรเนี้ยถ้าหากค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว เราจะนำทั้งหมดเพื่อไปพัฒนามหาวิทยาลัยของเรา เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และนักศึกษาจะเป็นคนทำเอง โดยร้านเราเนี่ยจะมีกิมมิคในการดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาในร้านของเรา อย่างแรกก็คือดีไซน์ของร้านที่ดูทันสมัยและแปลกตา การบริการที่ทันสมัยครบวงจร การแต่งกายของพนักงานทุกวันพฤหัสที่จะดึงดูดให้นักศึกษาออกมาร้านกาแฟ ที่จะมีเซอร์ไพรส์ทุกๆวันพฤหัส อุปกรณ์ห้องติวที่ทันสมัยเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของตัวนักศึกษา การนำเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ภายในร้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด ร้านของเรานอกจากจะมีรายได้หลักจากกาแฟแล้ว เรายังมีรายได้ที่เกิดจากของที่ระลึกและผลิตภัณฑ์จากกลุ่มชมรมต่างๆ โดยตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์จากชมรมต่างๆนี่แหละจะช่วยทำให้คนในชมรมเนี่ยอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในร้านของเรา ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุย การดื่ม หรือว่าการพบปะพูดคุย หรือแม้กระทั่งมาซื้อสินค้าของตัวเอง โดยในหนึ่งปีเนี่ยเรามองว่าเราจะสร้างเครือข่ายสังคมของชาวมขขึ้นมาให้ได้ก่อน และไม่เกินสองปีเนี่ยเราจะสร้างให้เกิดเครือข่ายคอร์รัปชันที่ยั่งยืนมั่นคง เกิดเป็น engagement ในการในเครือข่ายของตัวเอง และคิดว่าเครือข่ายเนี้ยจะต้องมีความมั่นคงและยิ่งยืนยาวในมขของเรา ขอบคุณค่ะ